ตีกันอยู่ที่ไหนวะ แต่ก่อนไม่แจ้งเลยไม่มันมันมีจังหวะที่มันแบบว่าไอ้นี่ไงที่มันแบบมันก็ไม่ได้แบบเยอะอะไรขนาดนั้นนะเข้าใจปะ มันก็ไม่ได้เยอะมากจนแบบเราเราจำเป็นต้องแจ้งอะมันเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณเนี้ยผมก็ไม่แจ้งขี้เกียจเสียเวลาด้วย มันเสียเวลาไง ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้แจ้งนะแจ้งบ้างเป็นบางทีอะไรจังหวะที่มันแบบน่าเกลียดเกินอะไรประมาณเนี้ยผมถึงจะแจ้ง ผมรู้สึกว่าถ้ามันเรื่องเล็กน้อยๆแบบ ไม่ได้ตั้งใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ปล่อยปล่อยไปเถอะ ร้านเกมเรื่องอะไรอะ เรื่องอะไรดีอะร้านเกมอะ ไม่ค่อยมีเกมเล่นนะดิ ไอ้คิงดอมอ่ะน่าเล่นเว้ยผมอยากเล่นอยู่แต่ว่า แม่งไม่มีภาคไทยอะเลย ผมหมายถึงทุกวันนี้บัฟหลุดนิดหน่อยก็แจ้งแล้วประมาณนี้เออคือต้องบอกอย่างนี้ว่าการแจ้งใบเนี่ยคือการแจ้งใบคือการชนะอย่างหนึ่งของการเล่น story นะเว้ย มันก็ต้องมีการอยากเอาชนะอยู่แล้วอันนี้มันเป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถชนะได้นะ การแจ้งอ่ะ เฮ้ยตู้ปลาใครวะเฮ้ยเออว่าไปดูดิ แจ้งใบกันเท่ากับว่าชนะแล้วนะ มันก็ต้องตัดคนไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็ถือมันก็ถือว่าชนะเหมือนกันการแจ้งใบอ่ะ มันเล่นได้หมดแหละถ้าคุณไม่ผิดเขาจะแจ้งคุณได้ไหมล่ะจริงไหมล่ะ ถ้าคุณเล่นแบบตามเกมแบบเลยตามเกมจริงๆไม่บัฟหลุดไม่นู่นนี่ไม่นี่มันก็ มันก็ไม่สามารถแจ้งคุณได้อยู่ดี คุณก็ต้องเล่นแบบไม่ผิดไง ดูอย่างผมเนี่ยผมเล่นมาต้องนานผมยังไม่เห็นโดนใบแดงเลย <laughs> เฮีย ไอ้เฮียมึงก็เท่ไป
ธรรมดาลุง
มึงก็เท่เกินไอ้สัส
คนมันเกมนำอ่ะเนาะมันก็ได้ที่แหละ ไม่เห็นแข่งเหมือนเขาเล่าเลยอะเลยริปเปอร์อะผมว่า
ไอ้เฮียนี่มึงมึงใส่กระสุนเลยปะเนี่ย
แต่จุดเลยลุง
ใช่เหรอ
นะครับ
เอาตอนแรกกูเห็นมัน ไล่มึงอยู่นะหน้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลเกมเปลี่ยนพลิกแล้วเหรอ
อืมเขาอุ้มอุ้มโง่อะถ้าพูดตรงๆอ่ะ
โอ้โห
มันได้ไฟท์แต่มันอุ้มผมไม่ค่อยได้อ่ะ
ใช่เปล่า timing มันต่างกัน
ฮัลโหลครับไม่บัฟกันนะไม่บัฟกันนะ
แอคเนี่ย ได้อุ้มตอนสองแก๊งตีทุเรศเด้อ
เอ้ยไป
โอ้ยหมอขอด่า
เจีย เดือดจัด
ไปมันนะเตือนเตือนให้
เฮ้ยแล้ว บี บี ซี ยังไงเนี่ยไอเรื่องสามสิบสล็อตเนี่ย
ก็ต้องเอาคนออกสิบคนนะลุง
เอาเหรอ
แต่ก็ยากหน่อยอะไม่รู้จะเอาใครออกดิ
เออเฮียยากอยู่นะ
มากันตลอดเลย
มันมีครอบครัวป้าเมืองเราอ่ะ
มีมีครับมี
เออมึงก็ไปให้แก๊งทำครอบครัวแล้วก็รอสลับเปลี่ยนเนี่ยเท่ากับคนเต็มตลอดแล้วนะ
ก็น่าจะทำอย่างนั้นแหละครับแต่ว่า บางคนมันก็อยากเล่นแก๊งมากกว่าไงลุงเพราะแก๊งมันก็มากันตลอด
อืมอืม เข้าใจอยู่
แล้วมันอยู่กันมาตั้งแต่แรกๆด้วย
เออ แก๊งกูว่างนะสองสล็อต ฝากบอกหน่อยเลย
บางของตลอด
ใช่แก๊งกูอะว่างสองสล็อตเนี่ยได้เล่นแก๊งด้วย ได้กระทืบ บี บี ซี ต่อด้วย
คือไม่ลงอะดิดู
<laughs>
ใช่ห้าหก
อยู่อยู่ในคุกสามอยู่ในสี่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 
พี่บิวอยู่ปะเนี่ยพี่บิวอะ
อยู่ครับลุงอยู่
อยู่ครับลุงอยู่ครับอยู่
โอ้ยเฮียขยันเนาะคนคนเนี้ยไอ้เฮีย
สี่สี่นะในคุกสี่นะมันไม่วาร์ป
แกอยู่ไหนวะเรียกเรียกแกให้หน่อยดิ
พี่เจดพี่เจดมาหน้าตู้ปลาหน่อยพี่พี่พี่บิว
ไอ้เฮียงานการไม่ทำนะเนี่ยพ่อหนุ่มคนเนี้ย
พี่บิวพี่บิวหน้าตู้ปลาหน่อยพี่
เฮ้ยแล้วฮกซุนมันกลับมาปะ มึงรู้ปะ
ไม่รู้เลยครับเรื่องนั้นไม่รู้เลย
มึงลองไปขอพี่โนดิมึงลองไปคุยกับพี่โนดิว่าแบบขอโฮไว้สักสามห้าได้ไหมสามห้ามันก็ยังดีนะเว้ยมึงลองไปบอกแกดิ
ถ้าเป็นสามห้าที่ยืนได้ในสล็อตอะผมก็ว่าดีแต่ถ้าต้องมาเป็นสำรองอะมันไม่ต่างอะไรกับที่ลงสามสิบเลยนะลุง
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันก็ เอาแต่ว่ามันก็สลับเปลี่ยนเล่น story ได้ตลอดหรือเปล่ามันก็ยังดีกว่าที่มึงก็ต้องมาลดเป็นสี่สิบนะเว้ยเอาจริงๆอ่ะ ถูกต้องไหมล่ะ มันก็ยัง
มันก็คล้ายๆกันนะผมว่า
มันก็ยังอยู่ด้วยกันนะ
เหมือนเหมือนผมเหลือสามสิบมันก็อีกสิบคนก็รอเป็นสำรอง
ไม่มาแต่ว่ามันก็ มันก็ยังอยู่ด้วยกันไงมันก็ไม่ได้แยกจากกันนะเว้ย
ลุงลุงพี่บิวมาแล้วครับลุง
มันไม่ได้เล่นด้วยกันไงอีกห้าคนอ่ะ
เออ
โน่นโน่นโน่น
ยังไงเนี่ยเรามีเวลาตลอดเลยหรือไงเนี่ยโอ้โหเด็กติดเกมมะเนี่ยโอ
ว่าไงครับ มันต้องมาดิแก๊งนี้มันแซ่บอ่ะก็ต้องมาหน่อย
้ โอ้เด็กติดเกมแล้วพี่ พี่ชาย
มันต้องมันก็ต้องมาดิโดนด่าโดนมันด่าดิ
อยู่ร้านตลอดไหมเนี่ยพี่อยู่ร้านตลอดปะเนี่ย
อ้าวทำไมมันเหลือแค่นี้วะ
อยู่อยู่ทุกวัน
เอาเหรอ
ผู้หาหลับหานอน
ใช่
เข้าไปนั่งเล่นทุกวันเลยเหรอ
เถอะครับ แค่นี้แหละ
ใช่
เออเดี๋ยวเข้าไปคุยหน่อยดิรถผมเนี่ยมีปัญหาใหญ่เลยเนี่ย
ครับ
ทำไมอ่ะ
<laughs> เปลี่ยนที่อะไรเยอะแยะไม่รู้พี่ เหี้ย
ขายทิ้ง
เออว่าจะบอกผมบอกอยู่ผมบอกไอ้นี่อยู่ ฝากบอกพวกพี่ๆอะหาขายให้อยู่
ไม่รู้
ไม่ไหววะพี่แม่งดูแลเยอะไปว่ะ
ขายทิ้งอ่ะ เออมันค่าบำค่าดูแลมันมันแพง
เต็นท์กู
ขับไม่ขับก็ต้องเสียตังค์อ่ะ
เออ ผมฝากขายหน่อยพี่
ฝากได้แต่ว่า
ตั้งตั้งตั้งขายฟรีไหม เสียค่าจอดไหมเนี่ย
อะไอ้ฝากก็ได้แต่ว่าต้องรอสักพักนะ
ได้ ต้องไปตั้งเนาะต้องไปตั้งเนาะ
ได้ต้องตั้งดีกว่า
กี่ใบแล้วเนี่ยพี่กี่ใบแล้ว
นี่เข้ามาทำอะไรนี่มาดูเดลิเปอร์เข้าตู้เหรอ
ไม่มาดูพี่ตีไง มาดูพวกพี่ตีไง
อ๋อ
เล่นกับผมเยอะๆหน่อยดิโอ้เล่นน้อยเกินยี่สิบใบอ่ะ
ก็อยากเล่นเยอะๆอยู่
โอ
แต่เด็กลุงก็เลื้อนเกินหน้า
้ เอาเด็กมันเลื้อนกันเราไม่เกี่ยวปะวะ
ผมไม่เกี่ยวหรอกมันเลื้อนเกิน
เราก็ไม่เกี่ยวไงเด็กๆมันจะเลื้อนกันก็ปล่อยเด็กมันเล่นกันไปดิเราก็แค่ตามไม่เฉย แต่เล่นกันเยอะๆหน่อยมันจะได้มันๆอะโด้
ได
รอบหน้านะมันๆนะ
ได้ได้ได้มัน
โอเค สักร้อยใบนะพี่นะ
ไม่ไอ้รอบรอบหน้าเล่นกันมันๆนี่คือแบบว่าเราแบบ ไม่เอาแบบเอาแค่มันนะไม่แบบ ไม่จงไม่แจ้งกันนะไม่งั้นไม่มันไม่สนุกอ่ะ
ได้ผมมันไม่เฉยๆเด็กๆอ่ะเราต้องห้ามเด็กๆเว้ย
โอ้ยเด็กลุงนี่ตัวดีเลย
ได้เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้แต่ร้อยใบนะ
ได้
โอเค
แต่เล่นมันๆนะไม่เอาแบบ
อืม
เด็กๆลุงอ่ะโอ้ยมีคนนึงอ่ะผมแดงๆอ่ะตัวดีเลย
ได้อยู่แล้ว ใครวะ ใครวะไอชิโร่ ใครวะ
ผมแดงๆอ่ะผมแดงๆอ่ะ
ไอตอสเหรอ ไอตอสเหรอ
ตัวลั่นเลยตอนนั้นน่ะ
อืมนี่ตัวดีเลย
ปล่อยไปเถอะเด็กมันน่ารักพี่ตอสอ่ะ
ตัวเสี้ยมเลยอ่ะ
ไม่ไม่น่ารักแต่หมายถึงว่ามันก็เต็มบกเกิน
น่ารัก ได้เดี๋ยวบอกได้พี่
ใช่
เหลือกี่ใบเนี่ยจบแล้วเนี่ย
ไม่รู้น่าจะห้าสิบกว่าใบแล้วนะ
ในคุกสองคนในคุกสองคน
หกสิบต่อหกปี
โห ไอ้เหี้ยไวจัง เดี๋ยวรอบหน้านะพี่พร้อมตอนไหนก็สะกิดมานะ
ได้เลยได้เลยครับ
โอเคพี่บอกแล้วกัน
ได้
บายบายเชด
พรุ่งนี้เหรอพี่เจต
มึงยังจะปากดีอีกเหรอ เอาดี
เห็นป่ะมันก็ไม่มีอะไรเห็นป่ะ <clears throat> ถึงที่บอกนี่ไงเราคุยกันปกติเว้ยเราคุยกันปกติแต่ว่าคือมันเกมมันจะสนุกได้ต่อเมื่อ คนในแก๊งเราอ่ะทิมกันกับแบบพวกนั้นเองเว้ยไอเฮียนี้กูไม่ชอบแต่มึงเจอกูจิ้มไอเฮียนี้เดี๋ยวกูจิ้มนะอะไรประมาณนั้นมันจะมีคนที่มันจิ้มกันอยู่แล้วเว้ยเข้าใจไหมมันจะมีคนที่จิ้มอะอย่างผมเนี่ยผมอาจจะจิ้มถ้ามีคนแบบคนส้นตีนผมมาผมก็จะจิ้ม คือมันมีคนที่มันต้องจิ้มกันอยู่แล้วอ่ะ หัวแดงๆเหรอไอ้ตามันก็จิ้มไอ้ตามันก็จิ้มเวลามันเจอคนที่มันแบบไม่ชอบอะมันก็จิ้ม มันจิ้มหมดอะเด็กๆเราแบบ แม่งใครแบบไอ้เฮียนี้กูหมั่นไอ้เฮียนี้วะบีบีซีแม่งก็หมั่นแล้ววะไอ้เฮียนี้แม่งก็จิ้มกันอะต่างคนต่างจิ้มอะ มันก็คุยกันได้ในเกมอะ ในข้างนอกอะมันคุยกันได้แต่ในเกมอะอย่าคุยกันเลยในเกมอะมันจิ้มกันอยู่แล้ว ไอ้เวทต่อไอ้เวทมันโดนจิ้มไม่แปลกหรอกมันเก่ง คือไอ้เวทอะมันเก่ง เด็กมันเก่งอะมันโดนจิ้มมัน ไม่แปลกอะ นี่แหละเกมมันจะสนุกเพราะอย่างนี้นี่แหละผมจะบอกให้นี่แหละ ความมันน่ะมันอยู่ตรงนี้เว้ย ความมันมันคือตรงนี้ เราต้องดู บี ซี ว่าจะยังไงครับจริงๆต้องดู บี ซี ว่าว่าจะยังไงเพราะว่าเขาลดเหลือสามสิบ เอาออกไปสิบอย่างเงี้ยเห็นที่เขาบอกมันก็ยังยากอยู่อะไรประมาณนี้เขาต้องดูต้องดูเขาว่าเขาจะจัดการยังไง อะไรประมาณเนี้ย ต้องดูว่าเขายังไงแต่ไม่มี บี บี ซี ก็เหงา จริงๆ ไม่มี บี บี ซี ก็เหงาไม่มีเลสก็เหงา ต่างต่างไม่มีกันเหงาเหมือนกัน มันต้องมีแบบคู่กัดด้วยเกมจะสนุกได้มันต้องมีคู่กัด คู่มันกัน จะสนุก ผมอะยังแอบเหงาอยู่เลยไม่มีฮกซุนอะจริงๆผมกับ บี บี ซี เนี่ยไม่มีเฮียอะไรกันเลยนะเอาจริงๆอะ ถ้าจะเอามันจริงๆอะต้องฮกซุนเว้ย จริงๆ คือผมอะ แก๊งผมอะน่าจะหมั่นฮกซุนมากกว่าเอาจริงๆคือผมอะคือคู่กัดกับฮกซุนนะเอาจริงๆอะแล้ว บี บี ซี อะคือกับเลสเว้ย คือ บี บี ซี อะมันคือกับเลส เราอะคือฮกซุน จริงๆเรากับ บี บี ซี อ่ะแทบจะไม่มีอะไรกันเลยแต่มันไม่มีฮกซุนนะไงก็เลยต้องเป็น บี บี ซี แทน กับฮกซุนเนี่ยได้อารมณ์เต็มพิกัดแน่นอนฮกซุนเนี่ยคิดถึงอยู่ว่าไหร่จะมาวะเนี่ย ได้เดี๋ยวไปหาร้านเกมได้กันดีกว่า เดี๋ยวรอยต๊อไอ้ไอ้ต๊อไอ้ตะมาอยู่เนี่ยไอ้ตะแม่ง ไม่มาเลยบอก จะมาวันนี้ ไรเฮียนี่ลามกอะไรกันแล้วเนี่ย
อ่านอะไรอ่านมีเสียงอะไร ปัญญาอ่อนไอ้ควาย
อันนี้มันไม่มีภาคไทยจริงๆเหรอวะ อยากเล่นว่ะ มันมี mod ยังวะ mod ไทยอ่ะ มีคนทำ mod ให้ยังวะ น่ายังหรอกมั้ง mod mod ไทย อันนี้มันภาคแรกเว้ย
กราบสวัสดี ที่ slow download นะครับว่า อัน
อยากเล่นว่ะ แต่อ่านไม่ออกอะเลย
Save you.
I'm sorry, but I had to.
ต้องรออ่ะ เห็นแล้วไอ้ที่พี่เปาเอาวีอะผมอยากเล่นตัวแกอยู่
Oh, I see the problem. Oh yeah, rotting corpses.
น่าเล่นอยู่อ่ะเนี่ย กระแสเริ่มเงียบแล้วเนาะ ตอนเนี้ย ผมก็ไม่ได้เข้าเลยหลายวันจัดแล้ว กระแสเริ่มเงียบๆแล้วอ๋อนี่ไง มันไลฟ์อยู่เนี่ย
เอ้ยมันมัน
ทางไปบ้านเก่า
เฮียตำรวจเต็มเลย
เหมือนมันกลับเข้าไปคุก มันอุ้มสวนแล้ว
พี่ เก็บรถกัน
ไอ้เหี้ย
ดูไฟเลยเป็นไงวะ เดี๋ยวตอนนี้หกชั่วโมงไอ้เหี้ยแม่งมากันเร็วมากเลยนะ หกชั่วโมงกว่าหกชั่วโมง แม่งมากันตั้งแต่สองทุ่มอ่ะไอ้เหี้ย จะเล่นกับมันแม่งต้องเล่นหกโมงอ่ะ
เฮ้ยเลยเลยหน้าแดง มันหอปะไม่เห็นใช่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ต้องเลียของไอ้กล้วยใกล้เอ๋อนะเปอะ พลาดไงประเด็นอ่ะ
กูจะ
เปจาก
มาละกำลังไป
ด้วยอ่ะโอ้ย
ตู้ปลาตู้ปลาช่วยวะ
กูขับ
เข้าทางไหนไปก๊อฟ มามีหลวดด้วย
เลยโอเคนะผมยื้อไปเลย
เอ้า
ไหนนะ
พี่มีตำรวจฐานะเราคุยตำรวจ
โดนยิง
กลางได้หลัง
นี่ไฟสองวะอยากดูไฟสองว่ะ
มีอ่ะ
หลังบ้าน
เอาคนหนึ่งได้ปะ
ไอ้เหี้ยลงรถเลย
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
ใครไล่เคส
เม่งเม่งอยู่ไหนเม่ง
ถั่ว
ตื่นเต้น
คอมาเลย
มาตรงมาตรงอุโมงค์รางรถไฟหน่อยได้ไหมตรงตัดไม้อ่ะเหรอพี่เติ้ลสูงมากบ้างที่โอเคหน่อยสูงมากบ้าง
มึงขับตามพลิงขึ้นมาเลย
สวยสวยสวย
อร่อยเลยมึงอร่อย
รีวอลด้วยรีวอลด้วยรีวอลด้วยนะ
ไอ้ตำรวจนะ
อ๋อนี่ไงไฟโคก
ย้ายศพพี่ย้ายศพพี่
โอ้โหนั่นเนี่ยมันเยอะยายาไอ้กับร้านเสื้อผ้าฟังโพนี่หน่อย
ขอสักคนมาเกี่ยวเพื่อนสักคนดิ
ตามอยู่เพื่อน
วางวางวางเลยวางเลย
เอามาอีกเอามาอีก
ก้มนี้ปากหลามแดงใครวะ
โอ้กูไม่เห็นมีดว่ะเอ้ยกูไม่เห็นมีดตัวเองว่ะมันนะคุมศพกับโพนี่ด้วยคุมศพกับโพนี่ด้วยกังไว้เรื่อยๆมันไหวมันไหวมันไหว
ได้ยินไหมเนี่ย
เลสเหรอโอ้ยเลสมันเอาอยู่แล้วเลสมันสุดอยู่แล้ว
ถนนกลับมาเพื่อนกูต่อเสียงอยู่เพื่อนกูต่อเสียงอยู่กูต่อเสียงอยู่กูต่อเสียงอยู่เพื่อน
เก็บมาซ้ำด้วยเฮ้ยเคเคมาบนรถเยอะ
ศพยายา
มาหลับมา
มันเสียงกดคีย์บอร์ดดังป๊อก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 อะ
แป๊บนึงแป๊บนึงผมผมผมไล่พี่
ไอ้เหี้ยการใส่หน้ากากเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งเทรนมาจากฮกซุนเลยนะ เอาจริงๆแม่งคือเทรนฮกซุนชัดๆเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยใส่หน้ากากเล่นน่ะ แม่ง พลอยฮกซุนแม่งใส่กันแม่งใส่กันหมดอะตอนเนี้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนบ้านแบบเอ้ยไปแถวไอ้เฟิร์นน้ำเงินเห็นเฟิร์นน้ำเงินบ้านกันแถวนั้นกันแถวนั้นเอา
คนละน้อยกว่า
กันแถวนั้นเอา ย้ายบ้านย้ายบ้านมา
อยู่เลย ไอ้เหี้ย เห็นไหมแท้ไม่หาเพื่อน
เหี้ยทิ้งกูไปเถอะจริง
ติทำอะไรวะ ติมันขยันเว้ย เออโคอีเหรอ อ๋อโคอีเหรออ๋อจำไม่ได้เดี๋ยวลืม อยากไปอ่านการ์ตูนแล้วเนี่ยรู้ปะเนี่ย
กาเลตากามูนาตาเลกกาปูกาตาเลกุตาโปเดปูตา เซมิงนา น้องไออีเลขอะไรครับ
ไม่ได้อ่านไปดูนี่หว่า
เลขอะไรครับ
ไปดูเรื่องไอ้พระเอกหล่ออะพระเอกตาบอดอะ
เอาเก็บไป
พระเอกตาบอดอะชื่อว่าอะไรวะแชทมันชื่อว่าอะไรวะพระเอกตาบอดอะเออล่าล่าอสูรอันนึงผม search ผม search ไว้ก่อนจะลืมล่าอสูร ล่าอสูร ล่าอสูร
แชทร้อยตัวนี่เยอะไหมทุกคน ร้อยตัวนี่เยอะปะ เอาไปเอาไปก่อนคนละร้อยตัว
ไงล่าหน่วยหน่วยเทพล่าอสูร
โอเค เอาไปยาปั๊มนะครับ มีบ้านหนูมีหนูมีเหรอยาปั๊มอะ
มีสามสิบอัน
เก็บไปก่อนก็ได้
โอเค
ล่าอสูรมีหลายตอนเปล่า
ฉันอะไรเป็นอะไรอ่ะโอ้
โอ้ยเฮียมีโอ้ยเฮียทำไมมีสิบห้าตอนเองวะ หน่วยเทพล่าอสูรทำไมมีสิบห้าตอนเองวะเนี่ย เนี่ยไอ้สับประยุทธ์ทะลุฟ้าก็ได้ไอ้เฮีย
เนี่ยอีกอันหนึ่งสองร้อยแล้วมั้ง
เกมเหี่ยวผมไม่เล่นผมเหนื่อยวะผมเกลียดการ jump scare ดิผมไม่เล่นนะดิเหนื่อย
มันชุดแดงหมดแล้วนะชุดแดงหมดแล้วนะแบบไม่มีชุดคุกแล้วนะ
ใช่พี่แต่ว่าตีไปตัวเดียว
เลสเป็นไรปะวะเลสอะอยากดูเลสไลปะวะ
เหมือนกันแต่ ต่างกันตรงแค่มึงอุ้มไม่ได้กูอุ้มได้แค่นั้น
มีมี
เนี่ยเนี่ยเคสนี้ต่อเลยเนี่ยข้างหลัง
มีรันมีรันเวนะตายตายหน้าคุก
ไม่ประเด็นโดนตัดเออเคสหนึ่ง
แสดงว่ามันออกไปแล้วออกไปแล้วพี่แป๊บใช่ใช่
มีมีแค่คนเดียว
อ๋อเบน่าจะเด้ง
ถูกแล้วตอนนั้น
เหลือกี่เคสเหลือกี่เคสเหลือกี่เคส
มึงเอามันมาเหลาคมนะไอ้เหี้ยนั่นเลยเดี๋ยว
คนเดียวบ้าน
เหลือสองในในคุกเหลือสองป่ะพี่พี่แป๊บในในตู้
ในในตู้เหลือคนเดียวผู้หญิง น่าจะใกล้ออกเหมือนกันทั้งนั้นอะ
พาวโวเหรอ
รถจะลด
ผู้หญิงอะมาลุมด่าดิกูอยากด่า
ไม่เอาเลยพาวโวเครียดเล่นเหนื่อยเล่นแล้วมันเกมมันไม่คือเกมมันก็คงเหมือนเดิมป่ะจับไดโนเสาร์ขั้นสุดท้าย
ไปด่าเขาเยอะเลย ไม่
ไอ้นี่ไงจับ โปเกมอนขั้นสุดท้ายมันก็น่าจะจบเกมแล้วมันน่าจะไม่มีเฮียอะไรอัปเดตมาแล้วมั้ง Power อะ มีอะไรอัปเดตมาวะ หนึ่งชีวิตไงโอ้แมว hardcore ผมรู้จุดจบมันแล้วอะดิพาวเวอร์อะอืมไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วอะดิ เนี่ยผมอยากเล่น DayZ เนี่ยดูดิดูสมิธมันเล่นดิ เนี่ยสมิธเขาจะเล่น DayZ เนี่ย อันนี้คือไอดอลผมเลยนะ คนคนเนี้ย เนี่ยคนเนี้ยคือไอดอลผมเลย ตอนเขาเล่น WarZ ผมก็มาเล่นตามเขา จริงๆผมมาเล่นตามพี่เอกกับเอ็กคอร์ตอนที่เล่น WarZ นะ ผมจำได้เลยที่ยิงหัวใครไม่รู้สักหัวหนึ่งอะตอน part แรกๆของเขามั้ง แล้วผมก็มานั่งดูคนเนี้ยตลอดเลย หลังจากนั้นก็ดูคนเนี้ยเล่นมาตลอดเลยสมิธอะสมิธบันจี ชอบมาก